สวัสดีครับผู้กองยุทธสอนทำออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป เรื่องของประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับสำหรับคนที่สมัครขายประกันรถยนต์ออนไลน์กับผมนั้นนะครับบางคนก็มีพื้นฐานมาบ้างบางคนก็ไม่มีพื้นฐานดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากจะ สอนพื้นฐานให้นะครับในการขายประกันรถยนต์ซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับว่าเริ่มตรงไหนอันดับแรกเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยที่ทำประกันกับผมเนี่ยจะได้รับเว็บไซต์นะเว็บไซต์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ นี่หน้าตาแบบนี้ครับเว็บไซต์ที่ได้รับกันไปทุกคนนะของใครของมันถามว่าของใครของมันอย่างไรเราไปดูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยมันเป็น เบอร์โทรศัพท์ของของเราเองนะ แล้วก็ไลน์ตรงนี้นะครับไลน์ตรงนี้มันก็เป็นไลน์ของเราเองเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ย เมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับคลิกเข้าไปก็จะเป็นไลน์ของเราของแต่ละคนถ้าเป็นของคุณมันก็ขึ้นไลน์ของคุณเองแล้วแต่ว่าคุณจะให้ไลน์ปกติหรือว่าไลน์ โอ เอ ไว้นะครับ อ่าแล้วเราก็กลับไป อ่ากลับไปกลับไปดูครับ เมื่อเลื่อนลงไปข้างล่างนะเมื่อเลื่อนลงไปข้างล่างอ่าอันนี้เป็นการเช็คประเด็นตัวเลยนะครับเมื่อเลื่อนลงไปข้างล่างว่าดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เบอร์โทรศัพท์เราเหมือนเดิมเพิ่มเพื่อนก็เป็นของเราเหมือนเดิมแล้วที่อยู่ครับที่อยู่ก็เป็นที่อยู่ของเราตามที่ ได้ลงทะเบียนไว้ครั้งแรกเลยนะตอนขอเว็บไซต์นะครับ แล้วตรงนี้ครับตรงนี้คือลิงก์ลิงก์ที่คุณสามารถ เอาไปให้กับใครก็ได้นะครับส่งไปให้มันก็จะเป็นของคุณตลอดกาลนะลิงก์ตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ยเป็น webmaster แต่ของของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลขหรือบางคนก็อาจจะเข้าไปเปลี่ยนแล้วนะครับอาจจะเป็นชื่อตามที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนเลยนะครับตรงนี้เอาไปส่งไปให้กับผู้มุ่งหวังของเราได้ อันนี้คือหน้าแรก ทีนี้หน้าถัดไปครับเราจะเช็คอะไรอีกนะครับก็ไปเช็คตรงนี้ครับ ขั้นตอนการโอนเงินลองคลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นขั้นตอนการโอนเงินผมอยากจะให้เช็คตรงนี้ นะครับเช็คว่าบัญชีเนี้ยมันเป็นของเราใช่หรือไม่ นี่บัญชีนี้ชื่อเราไหม เลขที่บัญชีของเราใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็แสดงว่าเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับส่วน ไลน์เลยพวกนี้รับรองครับมันเป็นของเราแน่นอนถ้าสมมุติว่าธนาคารเป็นชื่อของเราแล้ว ทีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับว่าเอ้ยขายประกันแล้วมันมันไม่มีความรู้เลยจะทำยังไงนะผมอยากจะบอกครับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ประกันแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นแบบไหน แล้วเราจะ อธิบายลูกค้าได้อย่างไรนะ ง่ายๆถ้ามีเว็บนี้อยู่เนี่ยนะครับคุณเปิดได้ทันทีเลย นะทีนี้เราดูก่อนนะครับว่าบริษัทประกันที่เราสามารถขายได้นะครับอันดับแรกเลยมิตรแท้ วิริยะประกันภัยอาคเนย์ประกันภัยทิพยะ นำสินนะครับสินมั่นคงเทเวศ ไทยศรีโตเกียวมารีแล้วก็เมืองไทยประกันภัยเนี่ยบริษัทที่มี โลโก้อยู่ที่เนี่ยนะครับ ท่านสามารถขายได้เลย เราเป็นตัวแทนได้เลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันครับว่า ประกันเนี่ยมันมี กี่ชนิดมันคุ้มครองอะไรบ้างเป็นความรู้เบื้องต้นที่เราจะคุยกับลูกค้าได้นะครับถ้าเขาบอกว่าต้องการชั้นหนึ่งชั้นสองบวกสามบวก ชั้นสามมันเป็นอย่างไรบ้างมันคุ้มครองอะไรบ้างนะเราไปดูกัน อ่าช่องนี้นะครับช่องนี้จะเป็นช่องความคุ้มครอง ช่องนี้จะเป็น ประกันประเภทต่างๆนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองบวก สามแล้วก็สามบวก ผม ผมจะพูดถึงประกันที่เราขายอยู่เป็นประจำประจำเท่านั้นนะฮะท่านก็สามารถหากินได้แล้ว นะไม่ต้องไปรู้ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับรู้แค่นี้ก็เหลือกินนะ ความรับผิดชอบ ความคุ้มครองมันคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า รับผิดชอบความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอก รับผิดชอบต่อความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกนั่นหมายความว่าคุ้มครองการ เสียชีวิต ของบุคคลภายนอกถ้าเกิดเรา รถ รถ ผู้เอาประกันนะครับไปเกิดไปทำให้คนอื่นต้องบาดเจ็บ เสียชีวิตหรือทุพพลภาพอะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้เนี่ยจะคุ้มครองให้ ถ้าชั้นหนึ่งนะครับเราคุ้มครองไหมคุ้มครองชั้นสองบวกเราคุ้มครองไหมคุ้มครองชั้นสามเราคุ้มครองไหมคุ้มครองชั้นสามบวกเราคุ้มครองไหมคุ้มครองอ่าแสดงว่าหัวข้อแรกเลยครับรับผิดชอบต่อความเสียหายชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกไม่ว่าจะประกันรถชั้นไหนก็ตามคุ้มครองหมด เห็นไหมแต่ วงเงินเท่าไหร่นั้นนะครับในวงเงินเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละแบบนะแต่ว่าให้รู้หลักๆก่อนว่าเฮ้ยมันคุ้มครองนะรับผิดชอบต่อความเสียหายต่อชีวิตของบุคคลภายนอก อ่าเห็นไหมฮะ ทีนี้ คุ้มครองอันที่สองเนี่ยนะครับ รับผิดชอบต่อทรัพย์สินของคู่กรณี เขาบอกรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของคู่กรณีหมายความว่าสมมุติเราไปชน ตูมนะครับไม่ว่าจะไปชนรั้วเขาชนเสาไฟนะครับหรือว่าชนรถรถรถด้วยกันนะหรือจะไปชน บ้านเขาอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือชนทรัพย์สินของเขาทรัพย์สินของคู่กรณี ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ชั้นหนึ่งรับผิดชอบไหมรับนะครับชั้นสองรับผิดชอบไหมรับชั้นสามรับผิดชอบไหมรับ ชั้นสามบวกรับไหมรับอ้าวแสดงว่า ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าเราจะ ประกันชั้นไหนก็ตาม เราก็คุ้มครองทั้งสิ้นถ้าเราไปทำให้เขาเสียหายประกัน ที่เราทำไปเนี่ยนะครับก็จะจ่ายแทนเรา แต่วงเงินเท่าไหร่นั้นเราก็ต้องไปดูนะครับว่าวงเงินในแต่ละ ประเภทนะฮะหนึ่งสองสาม เนี่ยมันคุ้มครองเท่าไหร่ เห็นไหม อันนี้คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้น คุ้มครองคู่กรณี ชนตุ้มเราจ่ายนะครับประกันจ่าย คุ้มครองนะครับอันที่สามนะครับ รับผิดชอบความเสียหายต่อรถยนต์ที่เอาประกันหมายความว่า อันเมื่อกี้นี้รับรับผิดชอบกับคู่กรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ที่เราไปชน รับผิดชอบต่อรถที่เอาประกันอันนี้หมายถึงว่ารถที่รถของเรานั่นแหละรถของผู้เอาประกันนั่นแหละนะเอง นะมาดูดิว่าชั้นไหนมันคุ้มครองบ้างชั้นหนึ่งมันคุ้มครองครับ นะ ชั้นสองบวกก็เขาบอกว่าคุ้มครองเฉพาะคู่กรณีที่เป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นอ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้น ชั้นสองบวกเนี่ยคุ้มครองเฉพาะการไปชนที่ เกิดขึ้นกับยานพาหนะทางบก อ่าเช่นไปชนกับ รถมอไซค์นะครับ รถยนต์ อย่างนี้หรือไปชนกับรถไฟก็เป็นยานพาหนะทางบกเช่นเดียวกันอย่างนี้ได้ แต่ถ้าชนกับเครื่องบินไม่ได้ นะ อันนั้นคือไม่ใช่ยานพาหนะทางบกเป็นยานพาหนะ ทางอากาศไปแล้วนะแต่มันก็คงเป็นไปได้ยากแล้วครับไปชนกับเครื่องบินเนี่ย ชั้นสองบวกคุ้มครองแบบนี้ ชั้นสามครับชั้นสามธรรมดานี่ชั้นสามธรรมดาไม่คุ้มครองครับ ไม่คุ้มครอง อ่าสามธรรมดาหมายความว่า มันคุ้มครองบุคคลภายอ่ามันคุ้มครองคู่กรณีเราแต่ไม่คุ้มครองเราเพราะฉะนั้น ซ่อมเขาแต่ไม่ซ่อมเราอ่าคุณจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะฮะ ซ่อมเขาแต่ไม่ซ่อมเราชั้นสามนี่แหละครับซ่อมเขาไม่ซ่อมเรา ชั้นหนึ่งนะฮะซ่อมเขา แล้วก็ซ่อมเราด้วย นะซ่อมเขาซ่อมเราด้วยไอ้ซ่อมเขาเนี่ยมันอาจจะเป็น รั้วบ้านเป็นนู่นเป็นนี่เป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอกแต่ซ่อมเราเนี่ยคือซ่อมรถให้เราเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ซ่อมบ้านให้เรานะซ่อมรถให้เรา ทีนี้ชั้นสามบวกคุ้มครองไหมครับ ชั้นสามบวกก็เช่นเดียวกับชั้นสองบวกนะครับก็คือคุ้มครองเฉพาะกรณีที่เป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้น มอไซค์รถยนต์ที่ชนกัน เป็นยานพาหนะทางบก เราคุ้มครองคือถ้าเราชนตรงนี้ เราซ่อมให้กับเราด้วย ประกันจะซ่อมให้เราด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไปชนไอ้ที่ไม่ใช่ยานพาหนะทางบกนะฮะไปชนเสาไฟอย่างนี้ ถ้าชนเสาไฟเนี่ยนะหรือว่าชนรั้วบ้านคนอื่นก็แล้วกันอ่าเราชนรั้วบ้านคนอื่นก็เราคุ้มครองรั้วบ้านคนอื่นนะฮะหมายถึงว่าประกันเนี่ยจะจะซ่อมรั้วบ้านให้คนอื่นแต่รถของคุณเห็นไหม รถของคุณเนี่ยมันชนกับไม่ใช่ยานพาหนะทางบกเพราะฉะนั้นรถของคุณก็ต้องคุ้มครองเองอ่าจ่ายเองฮะ เขาไม่คุ้มครองตัวนี้ เพราะฉะนั้นซ่อมรถตัวเองคุณต้องจ่ายเองอันนี้คือคุ้มครองคู่กรณีแต่ไม่คุ้มครองเราในกรณีที่เราไม่ได้ชน รถด้วยกันหรือว่ายานพาหนะทางบกเห็นไหม อ่าอันนี้ก็รู้เลยนะครับว่า คุ้มครองแบบไหนเนี่ยมันจะมาแตกต่างกันตรงที่รับผิดชอบรถเรานี่แหละครับรถผู้เอาประกันนี่แหละ คุ้มครองหรือไม่คุ้มครองมีเงื่อนไขหรือไม่คุ้มครองอืมเห็นไหม อันที่ถัดไปนะครับถัดไป รับผิดชอบ รถยนต์ สูญหายหรือไฟไหม้ รับผิดชอบรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้ เอาละครับชั้นไหนที่คุ้มครองบ้างดูกันนะครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งคุ้มครองไหม อ่าชั้นหนึ่งครับ คุ้มครองครับ สูญหายหรือไฟไหม้คุ้มครองตามทุนประกันเลยครับจำนวนทุนประกันเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ชั้นสองบวกคุ้มครองไหมคุ้มครองครับชั้นสองบวกก็คือคุ้มครองรถ สูญหายไฟไหม้ด้วย มาดูครับ ชั้นสามครับ ชั้นสามไม่คุ้มครองครับ นะชั้นสามไม่คุ้มครองสองกรณีเลยไหมรถสูญหายไฟไหม้ไม่คุ้มครอง ถ้ารถเรา เอ่อ ไปชนนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเขาก็ไม่คุ้มครองเลยนะฮะไม่คุ้มครองเราซ่อมเองซ่อมเขาไม่ซ่อมเราแล้วก็สูญหายไฟไหม้ก็ไม่คุ้มครองด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นสามบวกนะครับสามบวกนี่ ก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันนะครับสูญหายไฟไหม้ อืมเบี้ยก็จะต่างกันไปอ่าเพราะฉะนั้น นี่คือประกันรถยนต์นะที่เราขายกันอยู่ประจำนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองบวกสามแล้วก็สามบวกขายแค่นี้ ถ้าคุณรู้แค่นี้เนี่ยนะครับคุณก็สามารถแนะนำลูกค้าได้แล้วว่า ลูกค้าต้องการ รถ ประกันรถประเภทไหนนะเมื่อรู้ลูกค้าต้องการรถยนต์ประเภทไหนแล้วนะครับถามว่าทำอย่างไรอืมทำอย่างไรอันดับแรกเลยเนี่ย ถาม ถามลูกค้าว่า ต้องการบริษัทไหนครับ อ่าถ้าบอกถ้าลูกค้าบอกต้องการชั้นหนึ่งถามว่าต้องการบริษัทไหนครับ อ่าถ้าลูกค้าระบุบริษัทมาเราก็ ไปเลยครับ ดูเลยครับว่า บริษัทที่ลูกค้าระบุเนี่ยมีที่เราขายอยู่ไหมสิบบริษัทนี้ถ้าไม่มีเราก็เสนอของเราไปนะครับว่าเออที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับจะมีมิตรแท้มีวิริยะมีอาคเนย์ทิพยะ นำสินสินมั่นคงเทเวศนะฮะ แล้วก็บอกเข้าไป เนี่ยเมืองไทยโตเกียวมารีนพวกนี้นะครับ บอกเข้าไปว่าเนี่ยเราดูแล ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้น ก็ให้เขาเนี่ยนะครับเลือกเท่าที่เรามีถ้าเขาไม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็ทำข้อเสนอไปให้เขา โดยการนะครับโดยการอะไร โดยการขอ ขออะไรครับ ขอเอกสารเอกสารตัวนั้นคืออะไร สำเนารูปถ่ายรูปถ่ายทะเบียนรถนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ารูปถ่ายทะเบียนรถเป็นไง อ่า เนี่ยผมก็จะพาไปดูว่าอ่า ที่ อ่ามีคนส่งมาให้ผมนะครับรูปถ่ายทะเบียนรถ เป็นยังไง ไปดูครับดูลูกค้า อย่างนี้ นี่ รูปถ่ายทะเบียนรถก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะให้เขาถ่ายรูปถ่ายทะเบียนรถอย่างนี้มา แล้วเราก็มาเช็คราคาแล้วทำข้อเสนอให้กับเขา นะฮะแล้วแล้วให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะเลือกอ ทำบริษัทอะไรเพราะแต่ละบริษัทชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการชั้นสามเรามาดูกันนะครับ ดูเลยนะครับ ถ้าต้องการชั้นสาม เราก็มาดูครับ นี่ แต่ละบริษัทมี ความคุ้มครองอะไรบ้างนี่ชั้นสาม นี่วิริยะชั้นสามเห็นไหม เราก็ดูเลย เป็นรถอะไรครับรถยนต์นั่งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนี่ก็ดูช่องนี้ รถ โดยสารหรือรถตู้นะฮะ รถตู้ตรงนี้ หรือถ้าเป็นรถกระบะนี่รถกระบะบรรทุกรถปิกอัพนั่นเองนะครับเราก็ดูอย่างเงี้ย พอดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่า ความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนี่ ที่เราได้ร่ำเรียนมาเมื่อกี้นี้นะฮะ มันรับผิดชอบเท่าไหร่เขาบอกไม่เกินนี่เห็นไหมไม่เกินสามแสน แล้วก็ไม่เกินสิบล้านบาทต่อครั้ง ไม่เกินสามแสนต่อคนนะฮะ ไม่เกินสิบล้านบาทต่อครั้ง นี่นะเราก็ดูได้เลยนะ สามแสนในสิบล้านบาทต่อครั้งเท่ากันหมดเลยไม่ว่าจะรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถตู้รถ ปิกอัพนะเท่ากันหมดเลย แล้วความเสียหายต่อทรัพย์สินนี่ความเสียหายต่อทรัพย์สินคือตัวนี้ ต่อทรัพย์สิน ทรัพย์สินก็คือของ บุคคลภายนอกนั่นแหละ ไอ้ของคู่กรณีเรานั่นแหละนะ หนึ่งล้าน เห็นไหม หนึ่งล้านไม่ว่าคุณจะไปทำทรัพย์สินอะไรเขาเสียหายก็ตามนะครับจะเป็นรั้วจะเป็นบ้านจะเป็น รถนะจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่นะครับเขามีความเสียหายให้ต่อครั้งนะครับไม่เกินหนึ่งล้านบาท อันนี้คือข้อจำกัด ถ้าเกินหนึ่งล้านบาททำไง โอ้เราก็ต้องจ่ายเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนบอกว่าเออเห็นเบนซ์หรือเห็นพอชหรือเห็นเฟอร์รารี่ ก็ หลบๆเลี่ยงๆหน่อยนะครับรถพวกนี้รถซุปเปอร์คาร์ก็เราก็เลี่ยงๆนิดนึงเพราะว่าชนไปนี่แพงมากนะ แพงมากเลย นะครับ แล้วรับแล้วทำไมไม่มี ความเสียหายกับรถเราล่ะอ๋อครับ เพราะว่าประกันชั้นสามเนี่ย รถเราเนี่ยนะครับซ่อมเองก็ไม่มีความเสียหายให้รถเราเราก็ดูเลยครับ ประกันตัว ผู้ขับขี่นะมีด้วยนะครับ อุบัติเหตุส่วนบุคคลก็มีด้วยเราก็ ดูได้ประกันตัวผู้ขับขี่ต่อครั้ง เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรถยนต์บุคคลธรรมดาสองแสน สองแสน สองแสนถ้าเป็นรถปิกอัพเขาให้ห้าสามแสนอย่างนี้อันนี้คือของวิริยะ ท่านก็ไปดูแบบเนี้ยใน ใน แต่ละบริษัท นะว่ามันเป็นยังไงถ้าสมมุติเราไปดูบริษัทอื่นนะครับไปดูเทเวศซิชั้นสามเป็นไงบ้าง เนี่ยชั้นสามเทเวศ มีรถเก๋งเห็นไหม มีรถเก๋งอันนี้ชั้นสามนะครับ รถเก๋งรถกระบะรถตู้นี่เห็นไหมเราก็ไปดูได้รหัส นี่เบี้ย เอออันนี้ดูความคุ้มครองก่อนก็ได้ นี่ความคุ้มครองต่างกันไหมเอาอันนี้ห้าแสนเห็นไหม ห้าแสน ต่อบุคคลภายนอกต่อคนเนี่ยนะห้าแสนเมื่อกี้ของวิทยาสามแสนอันนี้ห้าแสนต่อครั้งก็สิบล้านนะทรัพย์สินก็หนึ่งล้านโอ้ใช้ได้ นะครับ อืม แล้วเบี้ยอ่าเราก็ดูเบี้ยเลยครับ อันเนี้ย ถ้าเป็นของ อะไรนะ ของวิริยะเมื่อกี้นี้ อืมถ้าของวิริยะเมื่อกี้เนี่ยดูเบี้ยนะครับชั้นสาม นี่ ชั้นสาม เบี้ยตรงนี้ครับเราดูได้เลย สี่พัน ห้าร้อย ถ้าเป็นรถรถอ่าเขาเรียกว่ารถ รถยนต์นั่งนะครับส่วนบุคคล นี่ รหัสนี้รหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย ดูเบี้ยตรงนี้ นะครับ ดูเบี้ยตรงนี้ต่อปีเบี้ยต่อปีอันนี้ อันนี้เบี้ยต่อปีเบี้ยต่อปีเช่นเดียวกัน เห็นไหม ท่านก็ดูเบี้ยแล้วก็บอกลูกค้าว่าเออเบี้ยมันประมาณนี้นะครับเท่านี้ แล้ว ถ้าเป็นสามบวกอ่าสามบวกก็ดูตามนี้นะครับ นี่ สามบวกมันก็จะมีอยู่ที่หัวเนี่ยจะดูว่าประเภทไหนก็ดูตรงนี้ แล้วก็ดูเบี้ยดูทุนนะฮะทุนประกันทุนประกันของสามบวกทุนประกันหมายความว่ารถ ถ้ารถเราเสียหายเขาจะซ่อมให้เราเท่าไหร่ อืมอันนี้คือทุนประกัน เนี่ยอย่างแสนหนึ่งสมมติทุนประกันแสนหนึ่งเนี่ยถ้ารถเราเสียหายถ้าเสียหายเกินแสนเราต้องจ่ายเองถ้าเสียหายไม่ถึงแสนบริษัทประกันก็จ่ายให้นะครับต่อครั้งอันนี้ต่อครั้ง อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือสามบวกแล้วก็ดูเบี้ยนะครับเบี้ย อ่ามี ค่าเสียหายส่วนแรกอ่าถ้ามีค่าเสียหายส่วนแรกก็คือมีอ่า deduct หรือมีค่า excess ที่คนชอบพูดนะ excess excess บอก except except ไม่ใช่ excess นะ excess สองพัน บาทก็คือ ถ้าเราผิดเราก็ต้องร่วมจ่ายกับเขานะครับ สองพัน บาทแรก จะซ่อมเท่าไหร่ก็ตามนะครับสองเราก็จ่ายก่อน สองพัน นะอันนี้คือเรียกค่า excess หรือค่า deduct เมื่อได้เบี้ยแล้วเนี่ยนะครับเราก็บอกไปเลยนะครับว่าทุนเท่าไหร่ลูกค้าเลือกทุนเท่าไหร่ สองแสน สองแสนห้า สามแสนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็โยงมานะครับลากมาว่าสามบวกเบี้ยเท่าไหร่นี่นะสามบวกเบี้ยเท่าไหร่ก็เอาเบี้ยเบี้ยสุทธิเบี้ยรวม อืม อ่าเบี้ยรวมเท่าไหร่นะเบี้ยรวมแล้วก็เบี้ยเบี้ยตัวกลมคือเขาปัดเศษหมดนะปัดเศษหมดก็ไม่อยากให้เป็นเศษก็บอกเขาไปแค่นั้นอ่าอันนี้บริษัทหนึ่งก็ไปดูอีกบริษัทหนึ่งว่ามันอะไรบ้างนะครับถ้าคุณอยากจะดูก็ก็ดูแบบนี้ อันนี้คือ ประกันรถยนต์ง่ายๆแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าตกลงทำแบบไหน ก็อย่าลืมครับ ขอรูปถ่าย ขอรูปถ่าย สำเนาหรือว่ารูปถ่ายคู่มือทะเบียนรถนั่นแหละนะครับส่งมาให้กับผมนะทางไลน์ แล้วผมก็จะจัดการให้แล้ว กรมธรรม์เมื่ออนุมัติแล้วนะครับผมก็จะส่งไปให้กับลูกค้าโดยตรง คุณก็แค่เก็บเงิน ลูกค้าแล้วก็ ส่งมาให้ผมโดย เอาเบี้ยนำส่งเท่านั้นนะครับ ค่าคอมที่คุณจะได้คุณก็หักเอาไว้อันนี้คือสิ่งที่ เราทำกันนะครับเพราะฉะนั้น คุณขายได้ปุ๊บได้เงินปั๊บเลยนะขายได้ปั๊บได้เงินปุ๊บเลยหรือว่าขายได้ปุ๊บได้เงินปั๊บเช่นเดียวกันนะครับอันละครับสำหรับ ความรู้เบื้องต้นสำหรับประกันสำหรับ คนที่เพิ่งเริ่มทำประกันก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากมีคำถามใดๆก็อย่าลืมครับไลน์มาถามผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ สำหรับช่วงนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ